อ่าก็คุณดนัยเชิญผมมาขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องพูดให้มันได้ เอาว่าให้มันได้เนื้อหาสาระกับรายการคุณดนัยอ่ะใช่ไหมล่ะเพราะว่าเออมันทะลุไปเลยไม่ต้องมา
ให้มันทะลุไปเลยอ่า
ทำมาอึ้งหรอกถูกไหมล่ะ
เดิมเนี่ยพี่ๆฐานเรือเขาก็จะซื้อ
ครับ
ยู เอ วี จากประเทศจีนนี่แหละแต่บังเอิญบังเอิญไอเรือดำน้ำจีนมันมันทำชื่อเสียเอาไว้ก็เกรงจะมีกระแสเกรงจะเป็นปัญหา
ครับ
ดังนั้นพี่ๆฐานเรือก็เปลี่ยนมาซื้อจากอิสราเอลคำถามก็คือทำไมจึงเปลี่ยนมาเป็นอิสราเอลทำไมไม่เป็น
เออใครจะกล้า
สหรัฐทำไมไม่เป็นตุรกีดังนี้เป็นต้นทำไมเป็นอิสราเอลเพราะเพราะตรงนี้ฮะ
ก็ อ่ะก็อย่างที่ผมเรียนคุณดนัยไงว่ามันมี
ฮะ
คือมันไม่ได้ซื้อคือเวลาเขาซื้อเขาบอกซื้อตรงแต่จริงๆอ่ะมันมีตัวแทนในประเทศไทยในการ
ห้า
เอ่อเจรจาติดต่อนะใช่ไหม
ห้าห้า
ทีนี้เนี่ยบริษัทที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็คือผมเนี่ยก็ผมก็พูดนะฮะผมก็รับผิดชอบนะก็คือบริษัทจันเกษม ที่เป็นที่เป็นตัวแทนที่ ของ Hermes เก้าร้อยของบริษัทเอลบิทอิสราเอลเนี่ยซึ่ง
ครับ
จันเกษมเนี่ยเขาขายของให้กับกองทัพเรืออยู่แล้ว
ครับ
ขายให้กับกองทัพบกอยู่แล้วแต่เขาขายของจีนไง
ครับ ครับ
มาคราวนี้บริษัทเนี้ยเขาก็ไม่กล้าเอาของจีนมาขายแล้วเพราะว่ามันมีปัญหาไงก็เลยไปเอาของอิสราเอลมาขายมันก็แค่นั้นเอง
อ๋อครับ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 
มันเป็น เลยถึงว่าไม่เป็นของอิสราเอลไม่เป็นของอเมริกาใช่ไหมที่คุณดนัยถามว่าเฮ้ยซื้อของพวกนี้เนี่ยเอ่อทำไมไม่ซื้อเอ่อ
ครับ ครับ
ของดีๆไปเลยอ่ะในเมื่อคุณตั้งงบประมาณไว้ซะสูงเลยถูกไหมล่ะ
ครับครับ
ลำหนึ่งตั้งพันสามร้อยล้านเนี่ยทำไมคุณไม่ซื้อของดีไปเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ครับ มันก็มาอย่างเงี้ย
ครับอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยเดิมเขาจะซื้อ ยู เอ วี จากประเทศจีนตัวแทนขายในประเทศไทยก็คือจันเกษมอินเตอร์เนชั่นแนลแต่คราวนี้มันมีประเด็นมันมีกระแสเรือดำน้ำจีนทำชื่อเสียงเสียเอาไว้
ใช่
มันก็ต้องเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนจันเกษมอินเตอร์เนชั่นแนลเขาก็เปลี่ยนไปเอา
ใช่
ยู เอ วี จากอิสราเอลยี่ห้อ Hermes เก้าร้อย มาขายกับพี่ๆฐานเรือแทนถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แสดงว่าแสดงว่าตัวแทนของ
ถูกต้อง
จีนตัวแทนของอิสราเอลมันก็คือบริษัทเดียวกันก็คือจันเกษมนั่นแหละถูกไหมฮะ ถูกต้องนะ
ถูกต้อง
สรุปก็คือเขาจะซื้อของจากจันเกษม
อ่าก็คือ ก็คือตอนแรกอ่ะจะเอา
สรุปก็คือพี่ๆฐานเรืออยากจะซื้อของจากอยากจะซื้อกับจันเกษมว่ากันอย่างนั้นเถอะ
อ่าตอนแรกก็คือจะ อ่าเขาผูกเขาผูกขาดกันอยู่คุณดนัย
อ๋อเขาผูกขากันอยู่อ๋อเขาซื้อของเขาเป็น
อ่าเขารถไอ้คุณดนัยเห็นไหม
คู่ค้ากับทางจันเกษมอ๋อ
อ่าจันเกษมเขาก็เป็นตัวแทนขายรถสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยที่กองทัพเรือซื้อเนี่ยก็กำลังส่งกันอยู่เนี่ยก็ของจันเกษมนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อครับครับครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่า ทีนี้เนี่ยมันพอไปจีนไม่ได้บริษัทนี้เขาก็ไปหา อิสราเอลมาขายก็แค่นั้นเองมันก็ไม่ได้มี
อ๋อครับครับ
เออมันก็เลยเป็น
แต่ไอตัวแทนขายก็บริษัทนี้นี่แหละอืม
ก็เลยเฉลย อ่าก็คุณดนัยเชิญผมมาขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องพูดให้มันได้ เอาว่าให้มันได้เนื้อหาสาระกับรายการคุณดนัยอ่ะใช่ไหมล่ะเพราะว่าเออมันทะลุไปเลยไม่ต้องมา
ให้มันทะลุไปเลยอ่า <laughs>
อ้ำมาอุ้งอึ้งหรอกถูกไหมล่ะ